สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันกดเยอะๆนะคะเรามาฟังข่าวสั้นกันอีกรอบหนึ่งค่ะเป็นการเล่าเรื่องราวเล่าข่าวจากภาพปกบ้างภาพในคลิปบ้างนะคะมาเล่าสู่กันฟังใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรตามไปดูค่ะ ค่ะข่าวแรกมาจากช่องของไอจ่าจอมดูดนะคะก็ไปนั่งคุยกับบ่าวนุเป็นการเล่าให้บ่าวนุเล่าเรื่องราวว่าโดนของโดนคนทำของใส่ซึ่งจริงๆคลิปที่บ่าวนุโดนทำของใส่แล้วไปรดน้ำมนต์น่ะ มันตั้งแต่9วันที่แล้ว แต่เขาเพิ่งมาพูดถึงวันนี้เพราะอะไรเพราะเมื่อวาน ดิฉันไปเอามาแล้วพูดถึง นั่นแปลว่าคนพวกนี้ไม่เคยไปติดตามไปดูคลิปให้พวกกันเองเลย แต่คอยติดตามดูคลิปดิฉันตลอดว่าดิฉันพูดถึงเรื่องราวอะไรเพื่อตัวเองจะได้เอาไปทำคอนเทนต์ต่อก็นับว่าเป็นความ popular ของดิฉันก็แล้วกันค่ะว่าคนในนาดงดอกต้องคอยดูว่าอียานพูดอะไรยังไง แต่คลิปของพวกเขากันเองเขาไม่เคยช่วยไปดูช่วยไปคลิกช่วยไปกดอะไรเลยทุกคนรอแต่ให้คนอื่นมาดูคลิปตัวเอง อันนี้มาจากช่องเสือพาไปค่ะได้สบโอกาสได้ขับรถไปส่งลูกชายคนโตของไอ้พวยกับอีเถิดตามเคยค่ะใครที่ได้มีโอกาสขับรถไปส่งไปใกล้ชิดกับลูกชายของไอ้พวยอีเถิดคนโตเนี่ยทุกคนจะต้องหาผลประโยชน์ด้วยการแอบถ่าย นี่ไม่ได้ไม่ดีไม่กล้าถ่ายโดยตรงก็ถ่ายจากกระจกส่อง ด้านข้างของรถก็ยังดี คิดดูเอาเองว่าเด็กคนนี้ถูกพวกผู้ใหญ่ในนาดงดอกเอาเปรียบขนาดไหนแม่บังคับให้มายืนทำท่ารักกันชอบกันรักกันมีความสุขครอบครัวสุขสันต์1 นาที ถ้าใครมีโอกาสเข้าใกล้ก็จะแอบถ่ายแอบส่องหวังยอดวิว เด็กคนนี้โดนผู้ใหญ่ในนาดงดอกเอาเปรียบอยู่ตลอดเวลา ไอ้ไหลดูเหมือนจะอิจฉาริษยาสาวิตรีขนาดนัก เงิน200,000วันเกิดเธออะไรมาจากไหนใครเขาจะให้ของขวัญวันเกิดอะไรกับคนอื่นไปเสือกอะไรกับเขาคะ หรืออิจฉาที่ตัวเองวันเกิดอย่างดีก็ได้แค่หมูกระทะ ไม่เคยได้เงินแสนไม่เคยได้อะไรกับเขา ออกอาการริษยาเขาใช่ไหม ออกมานั่งพูดเป็นวรรคเป็นเวรไปรู้มาจากไหนไปเห็นเขาเปิดบัญชีให้ดูหรือ ไปรู้มาจากไหน ไอ้ที่มาพูดมีหลักฐานบ้างไหมนี่ไอ้ไหลไอ้พูดแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเรื่องบัญชีของคนอื่นเงินทองของคนอื่นเนี่ย มันยิ่งแสดงให้เห็นถึงความโลภมากอยากได้อยากมีเหมือนเขาดังนั้นคนที่อิจฉาริษยาคนอื่นมากที่สุดในหมู่บ้านกกอกนั้นหนีไม่พ้นนรินชิราลาโพค่ะ จากนั้นก็มีการสาธยายการใช้เงินของสาวิตรีว่าไปกู้เงินมาจัดงานกองบุญแล้วก็ได้เงินจาก FC ส่งมาช่วยเหลือเยอะแยะมากมาย แต่เงินตรงนั้นก็ไม่รู้ไปไหน ไปยักย้ายถ่ายเท ไหลอย่าลืมว่าตอนที่ทำงานกองบุญน่ะ ไหล กับโคตรเหง้าสักราชของไหลไม่ได้เข้าไปช่วยเตรียมอะไรเลย มีตาชาญยังสมควรไปในวันงาน2 วันเท่านั้นเองแต่ก่อนหน้านั้นพวกคุณไม่ได้เตรียมไม่ได้รู้ไม่ได้วิ่งไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเลยคุณไปรู้ได้ยังไงว่ามี FC คนไหนโอนเงินอะไรยังไงมาให้ คุณไปรู้รายละเอียดพวกนั้นได้อย่างไรและการมาพูดว่าสาวิตรีโยกย้ายเงินกู้เอาไปใส่บัญชีอื่นอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็ เอาเงินกู้ไปใช้คนเดียวไอ้เงินที่กู้มาเนี่ยไม่ได้ใช้งานกองบุญเพราะมีคนให้มาเอาเงินกู้ ไปโยกย้ายไปไว้คนเดียวโดยที่ผัวไม่รู้เรื่องแต่ถึงเวลาต้องมาแบ่งหนี้สินก็แบ่งหนี้กันถ้าไหลพูดแบบนี้นะไหลกำลังดูถูก ทนายของพ่ออนามัยกำลังดูถูกทนายประจำตัวของบูม เพราะว่าในวันหย่า ต้องมีการตรวจทรัพย์สินกันสาวิตรีได้เอา statement ทั้งหมด มาให้ทนายดูแล้วทนายตรวจสอบแล้วไม่พบความผิดปกติอะไร ทุกคนก็ลงความเห็นพร้อมกันเห็นตามกันว่าจะแบ่งอย่างนั้นแบ่งอย่างนี้โดยที่ไหลไม่ได้เข้าไปยุ่งแล้วไปเสือกรู้อะไร นี่คุณกำลังพูดว่าทนายไม่ได้ตรวจสอบให้ดีสาวิตรียังมีเงินยักยอก ใช่ไหม กำลังดูถูกฝีมือทนายของบูมน้อยใช่ไหม ว่าไม่ตรวจสอบสาวิตรีแอบยักยอกไปทางนู้นทางนี้อีก แต่อย่าลืมว่าทนายอยู่ตรงนั้นเขาเอาเอกสารไปเป็นปึ้งเอาไปให้ดูแล้วว่ามีการใช้จ่ายเงินทองอะไรอย่างไรทนายตรวจสอบแล้วแต่ไหลมาพูดตรงกันข้ามแปลว่าอะไรตัวเองเก่งกว่าทนาย ตัวเองนั่งเทียนแล้วเลยรู้ดีว่าเขายักยอกเงินอย่างนั้นเหรือไหลไปยุ่งอะไรกับเงินคนอื่น หรือว่าไม่มีปัญญาส่งงวดรถเลยอิจฉาที่สาวิตรีมีเงิน คุณวิเชียร ณวันวานโพสต์อีกแล้วเกี่ยวกับเรื่องมิจฉาชีพ อันนี้ค่อยชัดเจนขึ้นนะคะว่าตัวมิจฉาชีพ ที่ต้องการจะเตือนให้ทุกคนระวังนะหมายถึงใคร นั่นก็คือผู้ชายบางคน หลอกให้รัก หลอกให้ผู้หญิงบางคนรัก แล้วก็ เอาเงินเอาทองเอาทรัพย์สินจนผู้หญิงหมดตัว ตามหัวข้อนะคะว่ามีการแก๊งมิจฉาชีพหลอกให้สาวจีนรักแล้วก็ยอมโอนเงินอะไรอย่างนี้ให้ ในกรณีนี้เราพอกันรู้กันอยู่ ว่ามีใคร มีเรื่องที่คล้ายๆจะเป็นเรื่องแต่ถ้าคุณวิเชียรเขียนอย่างนี้แล้วคุณวิเชียรบอกก็รู้ความจริง นั่นก็คือว่า มันมีคนที่ผู้หญิงให้ยืมเงินตอนนี้เรารู้กันอยู่ว่าคืออนามัย มีปัญหาเรื่องยืมเงินผู้หญิงมาแล้วก็ไม่คืนเขาทวงยังไงก็ไม่คืน แต่ในกรณีที่คุณวิเชียรเขียนโพสต์เนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะเรื่องยืมเงินผู้หญิง มันยังเป็นการ ชี้ว่าการให้ยืมเงินกันนั้นให้ยืมเพราะว่าเกิดผูกพันเสน่หานั่นคือมีเรื่องของ ความรัก การถูกหลอกให้รักเลยให้ยืมเงิน เพราะฉะนั้นใครที่ให้อนามัยยืมเงินไป แล้วไม่ได้คืน ต้องแปลว่าคุณวิเชียรรับรู้มาว่ามันมีเรื่องของความรักในการ ให้เงินหยิบยืมกันด้วย ตรงนี้แหละค่ะที่น่าสนใจ คลิปเก่าที่ไอ้ไหลเอามาให้ดูกันเนี่ยทุกคนฮือฮามากเลยนะว่าจากคลิปนี้เห็นปุ๊บแล้วเห็นได้ชัดเลยนะว่าสาวิตรีนี่เป็นคนเลวอิจฉาพี่อิจฉาน้องแล้วก็พยายามจะใส่ความพี่น้องทุกคนเพราะในคลิปไม่มีสาวิตรี ไม่มีอนามัยไม่มีสดิ้งไม่มีชมพู่มีแต่ พี่ๆน้องๆในหลาโพครอบครัวอื่นที่พาลูกมาเล่นกัน มีของครอบครัวสมพรกับมีของครอบครัว ตื่นแตดมีไอไหลมีน้ำฝนคือมีทุกคนยกเว้นบ้านวงศรีชา แล้วหลายคนก็บอกนี่แหละคือหลักฐานว่าสาวิตรีเป็นคนเลวทำให้ครอบครัว แตกแยกทะเลาะกัน ถ้าคุณดูดีๆไอ้ไหลเคยพูดว่า สาวิตรี คอยกีดกันไม่ให้สมพรเข้าใกล้พ่อแม่ แต่ในภาพนี้คนที่ถูกกีดกันไม่ให้เข้าไปร่วมวงคือใครคือสาวิตรีเพราะฉะนั้นมันย้อนแย้งไหมคะ พวกคุณรักใคร่กันดีไปนู่นไปนี่อะไรด้วยกันได้อยู่ตลอดที่จะมาบอกว่าสาวิตรียุแยงตะแคงรั่ว ให้ทุกคนเกลียดไอ้พวยอีถึกมันเป็นไปไม่ได้ค่ะจากภาพจะเห็นว่าทุกคนก็รักใคร่กันดีแต่คนที่คนอื่นไม่รักอาจจะเป็นครอบครัววงศรีชาก็ได้ค่ะ นี่เป็นอีกภาพหนึ่งที่ยืนยันว่าสาวิตรีไม่ได้เคยกีดกันอะไรอีเถิกเพราะในปี21นี่นะคะอีเถิกไปที่บ้านตากับยายแทบจะทุกวันเอานู่นไปให้กินเอานี่ไปให้กินไปนั่งกินข้าวด้วยไปทุกวันไปเถียงนาไปทุกวัน เพราะว่าตอนนั้น หลังจากที่ไม่ได้ผลประโยชน์ตามที่ต้องการจาก สาวิตรีแล้วทั้งไอ้ไหลทั้งตื่นแตกก็พากันไป ทำ YouTube พากันไปถ่ายทำคลิปอยู่กับ ไอ้พวยอีเถิก ไอ้ไหลไม่ได้ไปเพราะไม่กล้าเข้าหน้าพี่เขยกลัวตีนพี่เขยเข้าหน้าไม่ติดแต่อีต่ายไปประจำแต่ไอ้ไหลก็ทำคลิปพูดถึงชื่นชมแล้วก็ได้ทำคลิปกับอีเถิกเวลาที่อีเถิกมาที่บ้านก็ได้เงินได้ทองอะไรกันไปจนมีเงินไปทำเถียงนาได้รวมกับเงินที่ไปหลอกเอาเงินผู้หญิงมาอีกประมาณ 2-3 แสน เอามาร่วมทำเถียงนาเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มานั่งบอกว่า สาวิตรีเป็นคนกีดกัน ไม่ให้ตาชาญยายสมควรเปิดบ้านต้อนรับอีเถิกไม่ใช่เรื่องจริงค่ะ แต่ทำไมปี 2223 ตาชาญ ยายสมควรถึงไม่ได้ต้อนรับพวกไอ้พวยอีเถิกทำไมไอ้พวยอีเถิกถึงไม่กล้ามาเหมือนปี 21 มันเกิดเพราะอะไรดู 21 ปลายปีค่ะ นี่คือ 21 เดือนธันวานะคะยายสมควรเริ่มทำตัวเป็นไปรษณีย์รับฝาก ข่าวสารรับฝากข่าวสารฝากถึงป้าแตนอย่างนู้นอย่างนี้แล้วแกก็นั่งเล่าว่าอีเถิกเลี้ยงลูกไม่เป็นอีเถิกเลี้ยงลูกซะลูกผอมแกเนี่ยเลี้ยงแล้วอ้วนตกอ้วนดีเงินแกทั้งนั้น ยายสมควรก็นั่งเล่านั่งฝากไปนั่นคือตอนนั้น ไอ้ไหล ออกมาจากไอ้พวยอีเถิกแล้วจึงเริ่มให้แม่ฝากถึงป้าแตน หลังจากนั้นอีเถิกก็กลับมาเข้ามายุ่งในบ้านไม่ได้อีกเลย ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสาวิตรี ไปเข้าไปกีดกันไปอะไรยังไง แต่22 23สาวิตรีมีความผูกพันกลับเข้าไปกินข้าวไปดูแลพ่อแม่ มันก็เหมือนกับปี21ที่สาวิตรีเข้าบ้านไม่ได้ เพราะว่าตากับยายอยู่ข้างไอ้พวยอีเถิกสาวิตรีก็ไม่เข้าบ้าน พอยายสมควรตามไอ้ไหลกลับมาอยู่กับสาวิตรี อีเถิกก็ไม่มาเข้าบ้าน แต่ไอ้ไหลมานั่งพูดว่าสาวิตรีเนี่ยมาเช้ามาเย็นมาเช้ามาเย็นเพื่อจะกีดกันอีเถิกถึงสาวิตรีไม่ไปอีเถิกมันก็ไม่เข้ามา เพราะมันบอกเองว่ามันเกิดจากรูกระบอกเพราะอะไรหลายๆอย่างที่ยายสมควรทำใส่ ลูกสาวยายสมควรพูดเองว่า อีเถิกเนี่ยมาเย้าเอาพ่อไปอยากให้พ่อแม่แยกทางกัน ลูกคนไหนที่โดนแม่พูดอย่างนี้มันอยากจะกลับมาดูแลเหรอคะไม่มีทางค่ะ ดิฉันว่าที่ไอ้ไหลมันคลั่งๆมันอาจจะจำเรื่องนี้ได้นะคะในคดีกับทนายโชคทิวากรเนี่ย มีการรอลงกำหนดโทษเอาไว้ เป็นระยะเวลา1 ปีนั่นหมายถึงว่าถ้าภายใน1 ปีไอ้ไหลไปทำผิดซ้ำซ้อนไปด่าใครไปทำอะไรโดนต้องคดีอีก คดีแรกก็จะถูกกำหนดโทษทันที ดังนั้นไอ้ไหลมันรู้ว่าลูคัสรู้ตรงนี้อยู่เพราะฉะนั้นบางทีเวลาลูคัสฟ้องท้ายฟ้องอาจจะขอให้มีการนับโทษต่อ เพราะฉะนั้นไอ้ไหลดูไว้ดีๆเคยด่าโชคทิวากรแล้วก็ไปเยาะเย้ยถากถางเขาว่ามึงไม่ได้อะไรกับกูมึงสู้กูไม่ได้ขณะที่ศาลมีเมตตารอลงกำหนดโทษไอ้ไหลยังทำปากดี ไม่แน่ ถ้ายังไงฟ้องก่อนน่าจะได้ก่อนสิงหาอยู่แล้วนะคะ น่าจะได้ยื่นฟ้องก่อนสิงหา แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นต้องมาดูว่า นับจากวันที่มีคำพิพากษาหรือเปล่าถ้ามีคำพิพากษาลง หรืออะไรแบบนี้ ไอ้ไหลอาจจะต้องเจอการกำหนดโทษจากคดีที่หนึ่ง จุดนี้อาจจะทำให้ไอ้ไหลมันคุ้มคลั่งมากขึ้นก็ได้ มันคงจำได้ดีว่ามันทำอะไรไว้และมันจะทำให้ศาลเห็นว่า ไอ้นี่มีประวัติทำผิดซ้ำซ้อน ถ้าจะให้ดี น่าจะเอาเรื่อง ที่มันโดนชิดแจ้งความไว้ด้วย เอาเข้าไปด้วยว่า ตั้งแต่โดนพิพากษามาศาลให้ความเมตตาไอ้นี่ไม่ได้หยุดเลยที่จะด่าคนนู้นด่าคนนี้อยู่ตลอดเวลา แบบนี้ล่ะค่ะศาลจะได้เห็นว่าไอ้นี่ไม่สำนึกแล้วก็จะไม่รอลงอาญาค่ะ